สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่อง ผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวดีๆ มาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันอีกแล้วนะครับว่า เกษตรกรชาวสวนยางเราก็มาเช็คประกันรายได้ยางพาราของเราเองว่าสถานะไหนที่เรานะจะได้เงินชัวร์แน่นอน 100% และก็สถานะแบบไหนที่ไม่ได้เงินและก็ไม่ได้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นั่นเองเราก็มาดูแบบคร่าวๆละเอียดละเอียดหน่อยนะครับผมก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ช่วยเหลือชาวสวนยางพารา ปีการผลิต 2563/64 ภายใต้กรอบวงเงินทั้งสิ้น 10,042 ล้านบาท ต้องเป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ทั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวนทั้งสิ้นก็คือ 1,834,087 ราย พื้นที่สวนยางที่กรีดได้ 18,286,186 ไร่ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ทั้งสิ้นก็คือ 6 เดือนนั่นเอง ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงมีนาคม 2564 ราคายางที่ประกันรายได้กำหนดให้ยางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 100% ก็ 57 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย DRC 50% 23 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้นั้นก็คือ ผลผลิตยางแห้ง 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ยางก้อนถ้วย 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน รายละไม่เกิน 25 ไร่ โดยแบ่งสัดส่วนรายได้แก่เจ้าของสวนยางที่ 60% และก็คนกรีด 40% นั่นเองครับ นายเขศักดิ์สุดสวัสดิ์เลขานุการเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่าสำหรับเกษตรกรที่ประกันรายได้ยางพาราในรอบที่แล้วนะ และยังไม่แก้ไขข้อมูลการยางแห่งประเทศไทย จะใช้ข้อมูลเดิมจากโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่ 1 แต่จะมีผลประโยชน์ก็คือว่าคนที่เคยได้รับสิทธิ์แล้ว ที่ไปขายแล้วโค่นยางไปแล้วถ้ายังไม่แก้ไขตรงนี้ จะได้ประโยชน์ไปเลย จะไม่มีการตรวจสอบแล้ว จะยึดของเก่ายกเว้นมีการเปลี่ยนแปลงโดยพื้นที่ที่ยืนยันว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ทราบ หากมีการเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าท่านโชคดีไป หากขึ้นว่าข้อความอย่างที่โชว์ตรวจสอบประกันรายได้ระยะที่2อย่างนี้ก็คือได้เงินชัวร์นั่นเองครับ สำหรับคนที่ขึ้นทะเบียนหลังวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จะไม่ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ หรือคนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนการกรีด แม้ว่าจะขึ้นทะเบียนกับการยาง แต่คุณยังไม่เปิดกรีดก็จะไม่ได้เงินในครั้งนี้เหมือนกัน ต้องเปิดกรีดกับกยท.ก่อน บางคนขึ้นทะเบียนไว้ก็ถามว่า เปิดกรีดหรือยัง ก็ตอบว่ายัง นี่ก็คือเข้าข่ายข้อมูลไม่อัปเดตให้เป็นปัจจุบัน จะต้องรีบแจ้งข้อมูลให้เป็นปัจจุบันภายในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ เท่านั้นจะต้องไปแจ้งที่กยท.สาขาในจังหวัดนั้น หรือคนที่ขึ้นทะเบียนกับการยาง แต่ยังไม่เปิดกรีด ก็ไม่ให้หากไปขึ้นทะเบียนกับการส่งเสริมการเกษตร ก็จะไม่ได้จะต้องขึ้นทะเบียนกับกยท.เท่านั้นนั่นเอง ส่วนกรณีที่มีการขึ้นทะเบียนใหม่ในกรอบที่ครม.อนุมัติประกันรายได้ระยะที่ 2 มีจำนวน 1.8 ล้านราย คนที่ได้ระยะที่ 1 ซึ่งมีอยู่ 1.4 ล้านราย จะได้ไปเลยโดยอัตโนมัติก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ส่วนคนที่เหลืออีก 400,000 ราย จะต้องผ่านการประชามติจากหมู่บ้าน ผ่านคณะกรรมการชุดตำบลก่อน เพราะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์จะต้อง ผ่านการประชาคมถึงจะได้ ดังนั้นพี่น้องชาวสวนยางลองตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์อันนี้ลิงก์นี้เลยนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เบื้องต้นก่อนหากสงสัยหรือไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยท.สำนักงานใหญ่ กยท.จังหวัด กยท.สาขาทั่วประเทศนั่นเองครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับว่าเราจะเช็คสถานะ ตรวจสอบว่าสถานะแบบไหนที่เราจะได้เงินและก็ไม่ได้เข้าร่วมโครงการนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวคราวในครั้งต่อๆไป